ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังนะครับที่หมายคลองนุ้ยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายคลองนุ้ย เป็นคลองนาท่อมนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลโคกชะงาย ซึ่งหมายนี้นะครับน้าบังก็ ไม่ได้มาตกนานแล้วนะครับห่างหายไปนานเลยเพราะว่า ตัวไม่เข้า ก็ช่วงนี้นะครับก็มีน้ำใหม่เข้ามาเลย ระดับ สูงขึ้นมาประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับเมื่อวันก่อนล้างน้ำก่อไปเลย ไม่รู้ว่าตัวจะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ แต่ดูสภาพน้ำก็ ยังนิ่งๆนะครับ <laughs> นิ่งๆเงียบๆเหมือนเดิมที่ผ่านมา น่าจะมีตัวเข้ามั่งนะครับน้ำใหม่ๆโอเคครับ เดี๋ยวเตรียมสัมภาระแล้วค่อยไปชมกันเลยเก็บไป ครับ ครับช่วงนี้น้าบังก็เตรียมสัมภาระนะครับ กางร่ม วางสัมภาระอะไรก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ จะสม ผสมเหยื่อก่อน <laughs> ยังไม่ได้ผสมเหยื่อเลย โอเค วันนี้จะมีตัวให้ชมกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า หมายนี้ก็ น่าจะเป็นเดือนเลยนะครับ ไม่ได้มาตก แล้วก็ เพื่อนๆนะครับที่มาตกบริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าดินหรือว่าชิงหลิวนะครับก็ได้ห่างหายกันไปหมดเลย ไม่มีตัวเข้านะ มาตกใหม่ๆอย่างนี้ก็ ผสมเยอะๆหน่อยปล่อยสักหน่อย ปล่อยเยอะๆเอาตกนิดๆ โอเควันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เดี๋ยวน้ำบังตักน้ำก่อน ตักน้ำนิดนึง เอาเขามาวางขาย <laughs> เราตกปลาตรงนี้ก็มาวางขาย ก็ไม่รู้ว่าเขาวางแค่ไหนนะครับ เพื่อมาวางขายแล้ว สำหรับเหยื่อนะครับที่น้าบังผสมวันนี้ก็ นวดนิ่มกับ แบบฝุ่นนะครับ ปั้นจีบ ต้องใส่น้ำบังใส่น้ำเยอะ ยังได้นะครับ แบบฝุ่นแบบฝุ่น โอเคเดี๋ยวออยสักหน่อย สักสองสามกรัม โอเคนะครับแบบฝุ่นก็ ใช้ได้พอดีใส่น้ำนึกว่าเยอะไปละ ไม่เยอะนะครับพอดี อันนี้แบบฝุ่นนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำเพิ่ม นวดนิ่ม นี่นะครับนวดนิ่ม โอ้ป้าลืมไว้ในรถ น่าจะได้ สำหรับ ระยะที่ตกนะครับวันนี้นะบังก็ ตกในระยะ สี่ห้า นะครับ สองตะขอ นะครับก็ จะตกแบบ ไม้ตายนะครับ เตา ตะกั่ววิ่ง ตะกั่ววิ่งไม่ตาย จุกมันขาดนะครับ จุกมันหลุดแล้วก็หลุดหลุดบ่อยนะครับน้าบังก็เลยเอาสายพีสาย เอ่อสิบสามปอนด์นะครับ สายสิบสามปอนด์ มัดเข้าตรงปลายนะครับ แล้วก็ผูก ไม่หลุด โดนตัวใหญ่ก็ไม่หลุดนะครับ ทุ่นนะครับที่น้าบังทำเองทำใช้เอง ก็ใช้ได้นะครับ ง่ายๆ จะมีตัวให้ลุ้นกันบ้างหรือเปล่าวันนี้นะครับมาชมกัน หรือว่าจะกลับแห้ว น้ำใหม่ๆอย่างนี้นะครับคิดว่าน่าจะมีตัวมั่ง น้ำไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับบริเวณนี้ น้าบังก็ไม่เคยมาตกนะครับ มีน้าออสนะครับมาตกอยู่ประจำตรงนี้ แต่ว่าช่วงนี้น้าออสก็ ไม่ได้มาตกนะครับ เห็นลง เฟซอยู่นะครับไปลง ไปลงตก ที่บ่อ ที่บ่อตกนะครับ ไม่ได้เข้ามาตกจุดนี้เลยปกติน้าบังก็มาตกกับน้าออสอยู่นะครับ น้าบังตกไปทางซ้ายมือนะครับตรงช่วงโค้ง ช่วงนี้ไม่ได้มาตก ปล่อยสักนิดก่อน ยังไม่ได้วัดระดับน้ำเลยนะครับไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหน โอเคไปกันเลย ไปกันเลย อู้ติดร่ม ติดร่มติดร่ม ยกขึ้นดูดิ อ้าว อะไรติด อ๋อ ตะกั่วมันพันนะครับ ว่าแล้วทำไมมันลึกผิดปกติ ตะกั่วมันพัน ทำไม ตะกั่วมันพันนะครับเมื่อกี้ ว่าแล้วทำไมมันถึง ลึกผิดปกติ เอาไป โอเคพอดี สี่ข้อสี่ สี่ข้อสีสวยๆ แต่ปลาไม่มาช่วยเลย เป็นยังไงโอ้ยถอนนะครับถอนถอนอุ้ยถอนนิดนึง อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึง อู้ยโดนนะครับปลาอะไร ปลาหรือว่าอะไร ปลาหรือไม้ เฮ้ยปลาอะไรวะ อุ้ย ปลาอะไรวะ ตัวใหญ่นะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ใสสวยอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นหน้ามาแล้ว ไม่รู้เป็นปลานิลหรือปลา หรือปลายี่สก อู้ยี่สกนะครับ ใสสวยอยู่ ใสสวยอยู่ใสสวยอยู่ ปลาอะไรอุ้ยปลานิล หรือปลาอะไร ใสสวยอยู่นะครับ <coughs> โอ้ใช้ได้ใช้ได้เจอไซส์แบบนี้มันก็ชื่นใจหน่อยนะครับ แรงดี แรงดีปลาอะไร นิลหรือว่ายี่สก น่าจะเป็นยี่สก เข้ามา อุ้ย แรงดีอยู่ครับแรงดีอยู่ครับโอ้โหแรงดีอยู่ครับ จะต้องทิ้ง safe ไหม ต้องทิ้ง safe ไหม นิลโอ้โห นิลนิล ถ้าเป็นปลานิลก็ถือว่าครั้งแรกนะครับที่น้าบังตกได้ปลานิลนะครับ ไซส์สวยนะครับไซส์สวย เข้ามาเข้ามาจ้า โอ้ย พอชื่นใจหน่อย โอ้โห แรงดีนะครับ แรงยังดีอยู่ แรงยังดีอยู่นะครับพาไป โอ้โห ขึ้นมา โอ้โห แรงดีจริงๆไซส์สวยอยู่นะครับ เข้ามาเข้ามา แรงดีแรงดี เล่นสักระยะหนึ่งนะครับ ครั้งแรก ที่เจอปลานิล โอ้โหแรงดีจังเลย เข้ามาจ้า <coughs> น่าจะยอมแล้ว โอ้ยังไม่ยอมนะครับ ยังไม่ยอมนะครับ โอ้ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ติดเหมือนกับติดนิดเดียวนะครับ ยอมหรือเปล่า โอเคมันยอมแล้ว ปลานิลตัวแรกนะครับ ไซส์สวยมาก โอ้โหไซส์ big เลยนะครับ ปลานิลตัวแรกของน้าบัง ไซส์สวยนะครับ กับฝ่ามือ ฝ่ามือได้ไหมใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับตัวหนึ่งประมาณสักกิโลน่าจะได้นะครับ โดนเต็มๆเลย โอเคถ่ายรูป ปุ๊บ เดี๋ยวขอโลกับปลาทั้งนิดกับปลานิลตัวแรกนะครับ กับปลานิลตัวแรก เดี๋ยวเอายังไงดี ขากล้องก็ไม่มี ถ่ายในตะกร้านั่นแหละ เดี๋ยวมันหลุดจะอีก นี่ ปลานิลตัวแรกของนาบังนะครับ กับไม้คลองนาท่อม โอเคใช้ได้อยู่ไซส์ประมาณสัก ครึ่งกิโลถึงไหมน่าจะถึงนะครับครึ่งกิโล สวยงาม สุดยอดมากครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อไปนะครับวันนี้ที่นาบังมาจุดนี้นะครับได้ตัวก็ถือว่าโอเคผ่านอยู่นะครับเป็นครั้งแรก ของฤดูกาลนี้นะครับ เป็นตัวแรก ติดเฉียดฉิวนะครับติดที่เอ่อเป็นตรงเนื้อแข็งๆของปากนะครับ โอเคเดี๋ยว ใส่กระชังอันใหม่ดีกว่า โอเคครับไป เก็บปลาก่อน น้าบังเก็บปลาก่อนนะครับ ใส่กระชังใหม่เลย ติดนิดเดียว อุ๊ย หลุดเลยนะครับ <laughs> ดิ้นทีเดียวหลุดเลย โชคดีโชคดี โอ้ดินแรงจัง ดินแรงจัง จะดิ้นหลุดซะอีก ไป ลงไปแล้วนะครับลงกระชังไปแล้ว พอชื่นใจหน่อย พอชื่นใจน้อยปลานิลตัวแรกนะครับของน้าบัง ช่วงที่เรา เ, เว้นระยะห่างของการตกไปนะครับก็พยายาม ที่จะ อ่อยให้เยอะๆสักนิด ปั้นจีบบีบตุด ไปต่อนะครับ แงนกล้องนิดนึง โอเคตรงจุดแหละรอบนี้ ตรงจุดแหละตรงจุดแหละดูต้นหน่อย สามข้อสีสีข้อสีตรงจุด หลุดเฟรมไปแล้ว โอเคนะครับ มีอาการหรือเปล่า โดนนะครับโดนปลาอะไร ทำไมขึ้นน้ำด้วยจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลากระเหนะครับ ยกเลย ปลากระเห ใช้สวยอยู่นะครับ แควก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  ปลากระเหนะครับใช้สวยๆใช้ได้ อย่างน้อยก็ได้เห็นอาการทุ่นนะครับ ไป อย่าติดอย่าติด โอเคลง ใช้ได้อยู่ได้เห็นอาการทุ่นมั่ง กระแหไซส์สวยๆเป็นหนึ่งตัว ปั้นจีบเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่ ปลาเริ่มเข้าก็ปั้นเล็กๆ ติดตะข่ายหรือว่าไง ไปนะครับไปต่อ พอได้เห็นอาการทุ่นบ้างชื่นใจหน่อย เดี๋ยวนะบังไปหา ไม้มาปักกล้องหลังสักหน่อยนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศกว้างๆหน่อย เอาไม้ยางนี่แหละ เอาไม้ยางนี่แหละใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ดีกว่า น้าบังจะเอาหนังสติ๊กนะครับพาติดตัวผมเป็นประจำ วันไหนก็ลืมถ้าลืมเอาขากล้องมานะครับ ก็ใช้ไม้ ใช้ไม้ปักนะครับแล้วก็หนังสติ๊กหนังสติ๊กรัด น่าจะใช้ได้ ปักลงตรงนี้แหละ ปักตรงนี้เหล็กน่าจะใช้ได้ ก้อนหินทับสักหน่อย โอ้ แบบนี้น่าจะใช้ได้ ครับดูนะครับบรรยากาศฝนใกล้จะตกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะตกได้นานแค่ไหนนะครับ ถ้าฝนใกล้จะตกนะบางก็กลับเดี๋ยว เปลี่ยนเหยื่อต่อนะครับ อืม เหยื่อไม่ลงจุดนะครับเมื่อกี้ เปลี่ยนใหม่นะครับ อู้ยโอ้โดน <laughs> น้าบังยกขึ้นมานะครับเมื่อกี้ ปลาปลากินอยู่ปลาหมอตะกับนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กมากนะครับ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แต่ว่าจะ ยกให้ลงจุดสักหน่อยนะครับ กินตอนไหน ไม่มีอาการเลย เก็บไว้ มีอาการ อืมโดนนะครับโดน ปลาอะไรเอ่ยน่าจะเป็น อ้าวมาแล้วนะครับ ปลาหมอตะกรับ สวยๆไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะ ไซส์สวยนะครับหมอตะกับ นึกว่าไม่เจอกันซะแล้วไซส์สวยๆวันนี้ เจอกันจนได้นะครับ เจอกันจนได้ปลาหมอตะกรับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น นึกว่าจะไม่เจอกันซะแล้ว ปลาหมอตะกับ นะครับ ปลาหมอตะกับนะครับสวยๆเท่าฝ่ามือ ใช้ได้อยู่นึกว่าไม่เจอกันซะแล้วนะครับวันนี้ ยังเจอกันจนได้นะครับเมื่อกี้ได้ปลาหมอตะกับก็ตัวเล็กๆนะครับ โอเคได้ไซส์ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับมานี่ ไป นี่ ใช้ได้นะครับ หมอตะกับ สุดยอดมากเสียดายนะครับไม่ได้ดูอาการทุ่นนะครับเมื่อกี้กล้องหน้าของนาบังก็ <laughs> แบตหมด เสียดายก็ มองกล้องหลังไปก่อนนะครับ ก็มีตัวอยู่มั้ง ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับซึ่งนาบังมาตกที่หมาย คลองนาท่อมนะครับ นาบังมาตกตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ เก้าโมง น่าจะเก้าโมงสี่สิบห้าสิบนะครับนาบังจำไม่ได้แล้วก็ตกอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ผลสรุปนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับหลังจากที่เราไม่ได้มาตกบริเวณนี้นานแล้วนะครับก็ได้ทั้งหมดสี่แต้มเป็นปลานิลนะครับไซส์ประมาณสักครึ่งกิโล หนึ่งตัวแล้วก็ปลาหมอตะกับนะครับขนาดเท่าฝ่ามือหนึ่งตัวนะครับปลากระแห และก็ปลาหมอตะกับอีกตัวหนึ่งเล็กๆนะครับขนาด แค่นี้ได้ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับผลงาน ครับ ปลานิลแล้วก็ ปลาหมอตะกับนะครับ สามเต็มสี่เต็ม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับพอได้ทำกับข้าวแล้ว แค่ได้ ทำกับข้าวได้สัก มื้อหนึ่งก็โอเคเลยนะครับมาแต่ละหมายก็ถือว่า มานั่งพักผ่อนนะครับ มานั่งพักผ่อนในบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับคลองเงียบๆบรรยากาศแถวๆนี้ก็ รถ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ ชาวบ้านก็ทักทาย อัธยาศัยดีทุกคนเลย ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายนะครับ ก็น้าบังก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาติดตามชมนะครับก็ ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้าบังด้วยนะครับก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอาจจะเป็นหมายที่ไหนหรือว่าอาจจะไปตีเหยื่อปลอมนะครับก็ค่อยเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้น้าบัง เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าดีครับ บ๊ายบาย